ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องนนนท์ ทรัค ไทยแลนด์นะครับผมก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะเพื่อนๆที่ติดตามผมมานะครับ ตอนนี้ ยอด sub เท่าไหร่แล้วนะแม่
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นหก
ห้าหมื่น
จะไปห้าหมื่นเจ็ดแล้วครับผมเหลืออีกไม่กี่ร้อยคนนะผม ขอขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากครับผมโอ้โหติดตามขึ้นเร็วมากครับ ขอบคุณจริงๆนะผม ก็วันนี้ เอ่อมีพี่ๆหลายคนขอมา ว่าผมใช้เงินดาวน์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ผ่อนอยู่เดือนเท่าไหร่ แล้วใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ถึงจะได้รถออกมาวิ่งงานนะครับผม ก็ผมก็ list มาแล้ว อย่างนี้นะครับผม เยอะเลย ก็รถคันแรกของผมนะครับ ออกรถคันแรกยากไหม เอ่อในความคิดผมนะครับ คันแรกยากหน่อยทุกคน คันแรกจะยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นรถคันแรกทุกคนเราไม่มีอะไรหลักค้ำประกันอะไรเลย ก็จะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าคันแรกเนี่ย ผมไปจองผมที่ผมดูถ้าใครดูคลิปแล้วอ่ะ ผมไปจองมือหนึ่งมาแล้วทุกคน วันนั้นผมไปจองมือหนึ่งอ่ะห้าหมื่นบาท วางจอง ก็คือคุยกันอ่ะ ดาวเท่านี้ผ่อนเท่านั้นนะครับ ก็โอเคนะผม โอเคนะ ว่าผ่อนเท่านั้นนะครับ แต่ทีเนี้ย พอเรื่องมันไปทีเนี้ย เอ่อ มันต้องผ่อนเพิ่มขึ้นนะมือหนึ่งต้องผ่อนสูงขึ้น หรือว่าต้องดาวเพิ่มขึ้นนะเพราะมันเป็นรถมือหนึ่งก็จะยากหน่อยนะครับ แต่ทีนี้ผมก็ไม่โอเค ผมก็เลยขอเงินมัดจำคืน เพราะว่าตรงที่คุยกันไว้มัน ไม่โอเคแล้ว เราสามารถขอคืนได้นะครับ เพราะว่าเราคุยกันไว้แล้ว ก็ผมก็หลุดจากมือหนึ่งผมก็มา ดูเลาะหาดูรถมือสองนะครับ รถมือสองนี่ผมเลาะดูในเพจทุกคนเพจขายรถบรรทุกมือสองพวกนี้ไงครับ ผมก็เห็นมั่งแถวบางปะอินมั่งชลบุรีมั่งนะผมก็ขี่รถไปเลาะดูนะไปเลือกดู ก็ทุกวันนี้รถราคามันแรงหน่อยทุกคน มันแรงเลยแหละรถราคาแรงนะครับ ปีผมไปเจอปีห้าเก้าขายอยู่สองล้านนะครับผมก็เลยว่า มันแรงแล้วทีนี้ผมมาเจอรถคันนี้ทุกคน คันนี้ อยู่ที่สองล้านห้าหมื่นนะครับเฉพาะหัว สองล้านห้าหมื่น หางอีก สามแสนเก้านะครับ สามแสนเก้านี่ไม่ใช่ว่าอ่านี่นะเฮียลดให้นะครับจากสี่แสนสองเฮียลดให้เหลือสามแสนเก้า ก็ต่อเฮียลงเรื่อยๆนะครับตอนแรกต่อได้สองหมื่นนะครับเหลือสี่แสนแล้วก็ต่อไปต่อมาเหลืออีก ได้อีกหมื่นหนึ่งก็เป็นสามแสนเก้านะครับผม ก็ขอเฮียเขานะครับขอ ก็คันนี้ใช้เงินดาวน์ทั้งหมด หัว วันไปดูรถวางมัดจำไปห้าหมื่น แล้วก็ วันไปรับรถ เอ่อดูเอกสารอีกรอบนึงก่อนรับรถนะครับผมวางไปอีก สองแสนนะครับก็คือว่าหัวเนี่ย ผมดาวอยู่ที่สองแสนห้า หาง หางผมดาวอยู่ที่ แสนเก้านะครับหางแสนเก้านะครับ ก็เท่ากับว่าสี่แสนสี่ ก็คือว่าตอนแรกผมไปดูรถคันนี้ ทางเต็นท์บอกว่าหัวจัดได้เต็มสองล้าน แล้วทีเนี้ย เออ ผมเป็นรถคันแรกไม่สามารถจัดเต็มได้ตอนแรกผมจะแบ่งเงินไปซื้อหางเงินสดใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ย มันมันจัดเต็มไม่ได้ผมก็เลยต้องไฟแนนซ์ก็ขอแบ่งว่าไปดาวหางได้ไหม ก็ก็เท่ากับว่าดาวหางแสนเก้าดาวหัวสองแสนห้านะครับผม ก็คันนี้ผ่อนอยู่ ผ่อนอยู่ที่สี่หมื่นหกนะครับสามร้อยบาทสี่หมื่นหกสามร้อยบาทนะครับผม ก็วันรับรถอ่ะก็คือว่า ดาวรถอ่ะใช้อยู่ที่สี่แสนสี่แล้วก็มีรวมอย่างอื่นด้วยนะครับ ค่าประกันพรบ จี พี เอส นะผมค่าประกอบการ ประกันคันนี้หัวหางอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งนะแปดหมื่นหนึ่งมีเศษด้วยนะแต่ว่าผมก็จำไม่ได้นะครับหัวมันอยู่หกหมื่นหกทุกคนหกหมื่นหกเศษเท่าไหร่ผมนี้ผมจำไม่ได้ แล้วก็หางอยู่ที่หมื่นห้าเศษหน่อยนะแม่เนาะมีเศษด้วยนะครับ ค่าพรบ จี พี เอส ค่าประกอบการ คันเนี้ยประกอบการอ่ะ ทางเต็นท์เขาจัดให้นะครับก็คือหัวห้าพันหางห้าพันแลกเข้ามันหมื่นนึงนะผม
ปีต่อไปเหลือสองพัน
ปีต่อไปปีละสองพันนะครับ
หัว หัวสองพันหางสองพัน
อ่า หางสองพันหัวสองพันก็เป็นปีละสี่พันนะครับผม ก็รวมค่าประกอบการ จี พี เอส แล้วก็พรบอ่ะมันตกอยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาททุกคน แล้วผมโดนค่านี้อีกทุกคนค่าจัดไฟแนนซ์ ค่าจัดไฟแนนซ์อ่ะตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเสียค่าจัดไฟแนนซ์ ผมก็เลยลองโทรถามพี่หลายๆคนนะครับที่เขาซื้อรถมือสอง เอ่อค่าจัดไฟแนนซ์ผมโดนหมื่นห้า ผมก็อธิบายเขาฟังนะครับเขาบอกว่าหมื่นห้านี่นนท์ ถือว่าถูกนะเพราะว่าเขาโดนมาเขาโดนทะลุกันสองหมื่นหมดเลยครับผม ก็โดนค่าจัดอีกหมื่นห้านะครับ แล้วก็ ค่าผมถ้ารถวิ่งงานได้อย่างเงี้ยผมผมซื้อประกันสินค้าต่อนะทุกคน ค่าประกันสินค้าอยู่ที่สองหมื่นสามร้อย ใช่ไหมสองหมื่น
ใช่
สองหมื่นสามร้อย
ราคาเต็มสองหมื่นเก้าพันแต่ว่ามีส่วนลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่ะ
ก็มี จี พี เอส ลดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ และเอ่อ ครั้งแรกทำประกันครั้งแรกก็ได้ลดรวมๆแล้วลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เหลือสองหมื่นสาม อย กว่ากว่า
อ่า ใช่ครับ ก็ประมาณนี้นะ
ใช่
ใช้เงินทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวผมจะมารวมให้ ดาวน์รถสี่แสนสี่ รวมประกัน ประกันประกันหัวหางแปดหมื่นแปดหมื่นหนึ่งกับแปดหมื่นสองนะครับ แล้วก็พวกประกอบการ จี พี เอส อยู่ที่ สามหมื่นสามนะครับรวมรวมรวมไอ้นี่ด้วยพรบนะครับ อ่า ก็ใช้อยู่ประมาณถ้าไม่รวมประกันสินค้าอยู่ที่ประมาณห้าแสนเจ็ดทุกคน ห้าแสนเจ็ดถ้ารวมประกันสินค้าอีกสองหมื่นก็ประมาณเกือบหกแสนนะครับคันนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับผม ก็ใครสนใจรถเต็นท์นี้ก็ ลองโทรมาปรึกษากันได้นะครับมีพี่ๆหลายคนโทรมาเหมือนกัน ก็ผมก็แนะนำไปนะครับผม ก็จะพามาดูรถคร่าวๆหน่อยนะว่าผม มีอะไรมั่งแล้ว มา เออ ผมขอพูดก่อนครับยอดเงินบริจาคนะครับเอ่อสมทบทุนหลังคาโรงอาหารเด็กนะครับผม เอ่อณวันที่ยี่สิบเก้านะครับ เดือนหนึ่งหกห้านะครับณเวลาวันนี้นะครับผม ยอดโอนทั้งหมด
หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
เอาเพิ่งแสดงว่าเพิ่งโอนมาอีกใช่ไหม
อันนี้ ใช่ค่ะ ยอดณเวลา
อ๋อ
สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะคะ คุณครูเพิ่งแจ้งยอดนะคะ
อ๋อหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่นสี่
หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์
อ๋อครับ เพราะเมื่อกี้ผมเพิ่งจดนับหนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบแปดบาท นะผม
แต่วันนี้มียอดโอนเพิ่มร้อยห้าสิบบาท
ใช่ แล้วก็มีพี่คนนึงติดต่อเข้ามานะว่าอ่า ค่าช่างไม่เอานะค่าช่างเขาเขาขออะไรนะ เอ่อให้ซื้อของให้เขาเดี๋ยวเขาจะเข้าไปดูนะครับ
เออ ใช่ เดี๋ยวเขาจะไปประเมินราคาให้
โอ้ผมก็ขอขอบคุณ ใช่ขอบคุณพี่มากๆนะครับผมขอบคุณพี่มากๆขอบคุณแทนเด็กๆด้วยนะครับ เอ่อเด็กๆจะมีโรงอาหารใหม่แล้วนะครับผม ก็ของเก่าคุณครูอาจจะมีอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
ใช่ค่ะ
อ่า ก็วันนี้จะพามาดูรถคร่าวๆนะครับ ก็ พรุ่งนี้เอ่อ ผมรับงานวันจันทร์นะทุกคนวันนี้วันคือวันวันเสาร์
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็คือรับงานวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ผมรับงานแล้วทุกคนงานเที่ยวแรกนะผม ก็ รถก็ ขากระจกก็ใส่เสร็จแล้วนะฟิล์มเสร็จแล้วนะถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายก็เสร็จแล้วนะผม ก็วันคลิปที่ไปติดฟิล์มก็ถ่ายไปแล้วเดี๋ยวลงให้ชมนะผม ก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆ ใช้เงินทั้งหมด เกือบหกแสน ดาวน์รถสี่แสนสี่นะครับ ถ้ารวมประกันรวมสินค้าก็อยู่ประมาณเกือบแสนห้าแสนห้าได้นะครับ รวมประกอบการรวมอะไรทุกๆอย่างนะผมก็ นี่แหละผม ก็ได้มาแล้วก็ต้องสู้ต่อไปครับผม ก็ใครที่มีความฝันอย่างผมก็สู้ๆครับผมสู้ๆเช่นกันนะผมก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวติดพัดลมเพดานเสร็จอะไรเสร็จนี่ก็เสร็จแล้วครับ ก็คือว่าต้องรับงานวันจันทร์แล้วนะผม ก็วันนี้เร่งทำรถให้เสร็จนะผม ก็ใครมารับชมคลิปนี้จนจบ ถ้าผมพูดอะไรไม่เข้าใจยังไง ผมขอโทษด้วยนะ ขอโทษขออภัยด้วยนะผม ก็ วันนี้ไปละ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ ฝากขอบคุณพวกพี่ๆนะครับ ที่โอ้ตื่นเต้นนะครับ ไม่เคยเป็นการเป็นงานอย่างนี้เลยสักคำสักทีนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่โอนค่าหลังคาเด็กน้องๆนะครับ โอนค่าหลังคาเด็กน้องๆ โอน
โอนสมทบทุนทำหลังคาโรงอาหารให้เด็กๆนะคะขอขอบคุณ
อ่า ผมพูด จะผมพูดไม่ค่อยได้ศัพท์นะทุกคน
มากๆ
<laughs> ก็วันนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับผม ลิ้นพันลิ้นพัน
ตื่นเต้น
<laughs> ไปแล้วครับผมครับ